มาทุกคนมา หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ารับแต่ละอันเนี่ยรับยังไง และทำเสร็จเนี่ยทำไมยังไม่ได้บัตรม่วง เพราะว่าอะไร แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาสอนวิธีทำกันก่อนเนาะ อันเนี้ยครับต้องลงแรงนะย้ำว่าต้องลงแรงหรือโหมดจัดอันดับเท่านั้น 3 เกม ลงแรง3 เกม ส่วนถ้าเราลงแรงไปแล้วเนี่ยครับยังไงคะแนนเนี่ยมันก็น่าจะได้ตรงนี้อยู่แล้วนะ ก็คือคะแนนท้ายแมตช์เนี่ยครับต้องได้มากกว่า 20,000 แต่ย้ำนะว่าไม่ใช่แมตช์เดียวอ่ะมันสะสมได้ แล้วส่วนตรงเนี้ยครับก็คืออวยพรเซิร์ฟเวอร์ครบรอบ 4 ปี ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันอ่ะถ้าหลายคนยังทำ anniversary ไม่ได้นะเนี่ยทำแบบผมเลยนะเนี่ยพิมพ์แบบนี้เลยทุกคนเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมผมเข้าไปแล้วก็ไปรับ สุดท้ายก็ได้ครับ ถ้าใครไม่ได้เนี่ยครับแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักก็ได้นะหรือเซิร์ฟเวอร์อื่นๆครับอาจจะไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยแต่ของผมเนี่ยภาษาไทยก็ได้แล้วนะ ส่วนตรงเนี้ยครับก็คือแชร์1ครั้ง ถ้าเราเล่นบนมือถือเนี่ยครับเราไปแชร์ตรงหน้าโปรไฟล์หรือแชร์ตอนจบแมตช์แชร์อะไรก็ได้ขอแค่แชร์ไอเดนเนี่ย1ครั้ง และส่วนตรงเนี้ยครับก็คือกิจกรรมเบอร์สไตล์นั่นเองนะเบอร์สไตล์แสนอึมครึมนั่นแหละ บทที่0นะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมบทที่0ถึงบทที่2เนี่ยย้ำว่า0ถึง2เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยครับสัปดาห์ที่1เนี่ยสัปดาห์เห็นไหมทุกคนสัปดาห์ที่1เนี่ยเราจะได้รับตรงนี้นั่นเองนะก็คือเนี่ยสติกเกอร์ของ Coordinator ยังไม่ได้บัตรม่วง ถามว่าจะได้บัตรม่วงเนี่ยต้องทำยังไง จะได้บัตรม่วงเนี่ยครับต้องทำสัปดาห์ที่3 <laughs> คือทำตั้ง1 2 3 3 สัปดาห์นะเนี่ยสมมติว่ามีสัปดาห์ถัดไปใช่ไหมสัปดาห์ที่2อ่ะอาทิตย์หน้านั่นแหละ เราก็จะได้อันนี้นะครับเนี่ยพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันปลดล็อกแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันเชื่อมโยงกันกับเบอร์สไตล์นะเราก็จะได้บัตรม่วงนั่นเองนะทุกคนคือมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ไหมบางคนบอกว่าอุ้ยบางคนบอกโอ้แค่นี้ทำไมไม่รู้ แต่อย่าลืมนะว่ามีน้องๆแบบป.2 เนี่ยป.2 ป.3 เนี่ยบางทีน้องก็ไม่รู้เราก็ต้องมาบอกอะไรประมาณนั้นแหละ แต่บางคนที่แบบอาจจะคาใจเนี่ยครับบางคนคือมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างบางคนอาจจะรอ <laughs> รู้เลยแหละบางคนอาจจะรอฉันสรุปใช่ไหมล่ะ ไม่ยอมอ่านแม้แต่นิดเดียวรอพี่เจมส์รอพี่เจมส์รอพี่เจมส์ ก็มีบางคนแบบนี้ คนแบบนี้ก็มี อ่ะนี่นะครับเบอร์สไตล์เนี่ยครับคืออะไรเบอร์สไตล์เนี่ยครับก็คืออันนี้แหละอันนี้แหละทุกคนอันนี้เลยนะเนี่ย นี่นะครับเบอร์สไตล์เนาะเนี่ย การสืบสวนเหตุการณ์เบอร์สไตล์แสนอึมครึมนี่นะครับบทที่1ที่ผมพูดเนี่ยบทที่0เนี่ยเห็นไหมบทที่0 1 2แล้วก็3 4 5ถามว่าเอ้าทำไมผมถึงไม่ทำบทที่3ต่อเพราะมันยังไม่ปลดล็อกนะครับมันยังไม่ปลดล็อกมันต้องรอปลดล็อกวันที่เท่าไหร่ตรงนี้นะครับวันที่เนาะวันที่14บทที่3นะบทที่4เนี่ยครับวันที่17บทที่5เนี่ยครับวันที่21นั่นเองนะก็คือ14 17 21ส่วนกิจกรรมเนี่ยครับจะมีถึงวันที่เท่าไหร่กิจกรรมเนี่ยครับประมาณวันที่28อ่ะเพราะว่าอันนี้มันเชื่อมกันไงมันลิงก์กัน และถ้ามีคนสงสัยนะครับว่าเนื้อเรื่องเบอร์สไตน์เนี่ยมันทำยังไง ไม่ต้องกังวลไปครับ ถ้าเราคลิกมันไม่ใช่เนี่ยครับ มันจะไม่ให้ผ่าน มันใช้คลิกอันอื่นเหมือนเดิมก็คือ <laughs> สุดท้ายมันก็ให้เราผ่านเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะ ยังไงเนี่ยครับมันก็ผ่านทุกคนส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยครับถ้าใครอยากดูก็สามารถดูได้นะเพราะผมก็ดูไปเนื้อเรื่องมันก็โอเคอยู่นะเพราะว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยครับก็คือมีคนเนี่ยมันมีฆาตกรรมบนเกาะ แล้วมี คนเนี่ยครับไปจ้างนาอิฟกับเอมม่าเนี่ยไปสืบคดีในเกาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าคนทำเนี่ยเป็นใครเป็น skin ของกีตะหรือว่าเป็น skin ของเกรซนั่นเองนะนี่คือสรุปให้ฟังเนาะ นี่นะทุกคนถ้าเราเข้ากิจกรรมเนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยเนาะเนี่ยมันก็ประมาณนี้อ่ะตอนแรกถ้ามันแบบไม่ไปไหนเนี่ยครับแสดงว่ามันค้างออกแล้วเข้าใหม่อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับแสดงว่ามันค้างให้เราคลิกออกแล้วก็คลิกเข้าใหม่ พอมันได้เนี่ยครับมันจะเด้งเป็นแบบนี้เผื่อบางคนค้างไงค้างเหมือนกันจะได้อ่ะถ้าเราอยากอ่านอยากดูเนี่ยครับก็ดูได้แต่ถ้าไม่อยากดูเนี่ยครับทุกคนเห็นตรงนั้นไหมเนี่ยกดข้าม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 ไปเลยนะจนกว่ามันจะให้เราเลือกนะครับพอเราเลือกเนี่ยครับ ถึงเลือกไม่ใช่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวอันที่ใช่เนี่ยมันก็จะบังคับให้เราเลือกเหมือนเดิม <laughs> สุดท้ายมันก็จะให้เราเลือกอันที่ใช่เหมือนเดิมประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ว่าให้เขาให้เลือกอะไรบ้างอย่างแรกเนี่ยครับเขาให้เลือกสิ่งของที่เราเนี่ยครับจะเอาให้ coordinator นั่นเองนะก็คือบัตรนั่นแหละบัตรไอ้ตรงกลางเนี่ยจดหมายแนะนำนั่นเองนะ อย่างแรกนะครับจดหมายแนะนำเนาะส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะเลือกว่าเราเนี่ยครับจะถามคำถามเนี่ยเกี่ยวกับใคร ถามกับคับซิดนะ เราเนี่ยครับต้องเลือกโรสแมรี่นั่นเองนะก็คือตรงกลางนั่นแหละ เราเลือกเนี่ยตอนแรกผมเลือกมาดารานะก็คือไม่ได้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าเราเลือกผิดเนี่ยก็บังคับให้เราไปเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องเหมือนเดิมก็คือโรสแมรี่อย่างที่ผมบอกไปผมก็เลยบอกว่าเลือกอันไหนมันก็ไม่ต่างกันหรอกสุดท้ายมันก็ได้เลือกอันที่ถูกเหมือนเดิม ส่วนตอนที่เราคุยกับแจ็คเนี่ยครับเพื่อจะเอาดอกโรสแมรี่เนี่ย เราเลือกอันไหนเนี่ยมันไม่ต่างกันนะทุกคนผมมองว่ามันแทบไม่ต่างกันหรอกเนี่ยดูจากผมเลือกอันข้างบนเนี่ยมันก็เหมือนเดิมสุดท้ายแจ็คเนี่ยครับเขาก็พูดตรงๆกับเราแล้วก็ให้ดอกไม้โรสแมรี่เรามาเหมือนเดิมนะเพราะว่าเขาเนี่ยครับก็อยากรู้จริงๆว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรนั่นเองนะ แล้วส่วนตอนที่เรามาคุยกับคับซิดเนี่ยครับเราก็เอาดอกไม้เนี่ยครับอันตรงกลางเนี่ยให้คับซิดนั่นเองนะก็คือดอกโรสแมรี่ที่เราได้มาจากแจ็คนั่นแหละเพื่อเราจะถามเนี่ยครับถามข้อมูลเกี่ยวกับ คดีฆาตกรรมว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรและใครเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นเองนะเพื่อจะสืบคดีต่อไป อะไรประมาณนั้นนะครับ